เทศบาลตำบลสิวศักดิ์นำเจ้าหน้าที่มา 8 นายครับ
คนติดอยู่ใช่
มีครับแนะนำเครื่องมือบางส่วน
เป็นหน้าที่ผู้ควบคุมการปฏิบัติของมูลนิธิร่วมกตัญญูครับนำเราทั้งหมดในวันนี้ร่วมการฝึกบรรเทาสาธารณภัยประจำปี 2568 กู้ภัยทางน้ำ1ลำครับตอนนี้พร้อมรับการตรวจแล้วครับผม
มือไปอยู่ในสนามหมด
บางคนไปอยู่ในสนามครับ
นี่อะไรอ่ะเขียว
เป็น ว่าไว้เข็นผู้แชร์ครับไว้เข็นผู้บาดเจ็บ
ต้องเอาออกจากหมายถึงว่าออกจากพื้นที่
รับหน้าที่รับผิดชอบในส่วนของปู ขออนุญาต แนะนำและตรวจเยี่ยม
บริษัทต่างๆที่เป็นแรงสำคัญแข่งขันของกรุงเทพมหานครในการระดมทรัพยากรเวลาเกิดเหตุสาธารณภัยนะคะ
ไม่ได้ใช้
ถ้าถ้าเกิดว่าเป็นงานเป็นถนนธรรมดาก็จะเป็นน้ำเปล่าธรรมดาแต่ถ้าเกิดว่าเป็นงานสารเคมีก็จะรู้ว่าภารกิจหลักของการเป็นสารเคมีอะไรตัวชำระล้างที่ต้องไปเป็นตัวอะไร
ก็ให้หมอ
ของหมอจะเป็นเต็นท์การแพทย์ที่จะ
ผมก็ไปทำกันท่อยางเองนะแต่ว่ามันดูมาตรฐาน
แล้วก็กรองสารเคมี
มันเป็นกองที่เปลี่ยนได้
เปลี่ยนได้
ตามชนิดด้วยใช่ไหมครับ
เปลี่ยนได้ตามชนิดค่ะ ตัวสีขาวจะเป็นตัวกรองฝุ่นใช่ค่ะ
ก็มีอายุการใช้งานนานแค่ไหนคะ
อายุการใช้งานของตัวเครื่องใช่ไหมคะตัวกรองก็คือปกติแล้วอะค่ะก็เหมือนตลับกรองขึ้นทั่วไปเลยค่ะก็คือจนกว่าที่จะรู้สึกว่าเราเริ่มหายใจแต่ว่าถ้าภารกิจ
พวกนี้กรองพวกแอมโมเนียได้ไหม
ตัวถ้าเกิดว่าเป็นตัว
แอมสมมติว่าแอมโมเนียมันรั่วไหลใช้ตัวนี้กรองได้ไหมหรือว่าต้องใช้อย่างอื่น
คือถ้าเป็นตัวที่เราไม่ทราบว่ามันจะเจอสารอะไรใช้ตลับกรองรวม ก็คือค่ะเราก็จะใช้กรองรวมที่ว่าตัวเนี้ยคือตัวทุกท่านถ้าในเฉพาะกรณีเขาจะออก คลาส A จริงๆก็ใส่ได้แต่ปกติตามชุดตามมาตรฐานสากลเขาจะใส่full suit ใช่ไหมคะแล้วก็ใส่แบบ PPA แต่จริงๆแล้วชุดนี้สามารถเข้าในคลาส A ได้ในกรณีที่
ไม่มีไฟไหม้แต่ว่าส่วนใหญ่แอมโมเนียมันจะรั่วบ่อย
ผมว่าอบต
ตัวนี้
คือถ้าราคาไม่แพงแล้วก็การใช้งานมัน
bladder ก็คือตัวเก็บน้ำเพราะว่าน้ำปนเปื้อนที่ออกมาใช่ไหมคะตัวนี้ก็จะมีความทนต่อสารเคมี bladder เก็บเอาไว้แล้วก็อยู่ที่ว่าพอ bladder เต็มก็อยู่ที่ว่าเราจะเอาไปบริหารจัดการยังไงที่จะไม่ให้รั่วไหลออก
ไม้เจออะไรแบบว่าลวดเจอตะปู
เราเจอพื้นที่ของภูมิภาคที่เป็นนี่ฮะผมเจอนี่มาครับ
เรือยางเวลา
พออะไรตกหล่นนับจากการเราเข้าไปแทน
ได้ลงไปแล้วเนี่ยเรื่องรายงานแล้วน้องๆเป็นพักอยู่ที่ไหนกัน
อ๋อ ตอนนี้กระจายอยู่ตามสถานีเพื่อจะรอ
ไม่เคยได้ใช้คือมันถือว่าเป็นหน่วย
นี่อยู่หลังเต็นท์เราเนี่ย
จำพี่เอ็มได้
ตัวเรียบร้อย
เจอที่
ต่อไปเป็นอากาศยานไร้คนขับครับ
สวัสดีครับ นี่คุณป้อมอันนี้ คุณป้อม ไอตัวนี้ work เรามีตัวนี้ครับเป็นอากาศยานแบบเฮลิคอปเตอร์ครับขึ้นลงทางเดี่ยวสามารถขึ้นลงได้
แล้วก็ระยะบินเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 150 เป็น line of sight ครับผม เป็นการ controller โดย controller แบบ individual เลยครับ สามารถ control ได้เลย ส่วนตัวนี้จะเป็นเน้นไปที่การภารกิจตรวจการครับผมโดยระยะทางการบิน
ครับตัวนี้อันนี้เขาพัฒนาจากสป
ครับไม่หรอกผมเพิ่งดูข่าวที่ประเทศจีนที่เขา